สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งสเต็ปนะครับของ Moto P8260 เป็นตัวนี้นะครับ วิธีตั้งสเต็ปมันก็ไม่ยากนะครับ อ่ะเรามาเริ่มปรับสเต็ปพร้อมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกนิดหนึ่งนะครับ การตั้งสเต็ปนะครับถ้าความถี่ 6 หลักแบบนี้นะครับ 153450 แบบนี้นะครับแนะนำตั้งสเต็ปไว้ที่ 5K นะครับ ส่วนถ้าเป็นความถี่ 7 หลักแบบนี้ครับ 1688895 แบบนี้นะครับแนะนำตั้งไว้ที่ 12.5K นะครับ ที่แนะนำไว้แบบนี้นะครับมันเวลาเรากดความถี่แล้วมันจะลงตัวง่ายนะครับเรามาเริ่มปรับสเต็ปพร้อมกันนะครับ วิธีทำให้กดเมนูครับปุ๊บเป็นแบบนี้นะครับมาเมนูแรกเลยครับ เมนูนี้เลยนะครับ Basic เนี่ยครับกดโอเคเลยครับปุ๊บกดลูกศรลงครับ หาคำว่านี่นะครับ เมนูที่ 9 Frequency Step นี่ครับตัวนี้ เสร็จแล้วให้กดโอเคหนึ่งทีครับปุ๊บเห็นไหมครับ มันมาเมนูอย่างนี้ครับเราถ้าเมนูเราความถี่ 6 หลักให้กดที่5K เสร็จแล้วกดโอเคครับปุ๊บแบบนี้นะครับถ้าความถี่10 7 หลักนะครับ ถ้าความถี่ 7 หลัก ให้เราปรับลงมาเป็น12.5 เป็นตัวนี้นะครับ 12.5 เสร็จแล้วกดโอเคครับปุ๊บตัวนี้ 12.5 นี้รวมไปถึงย่านแดงด้วยนะครับ ย่านแดงก็ปรับเป็น 12.5K นะครับ เสร็จแล้วก็กดexit ลงมาครับปุ๊บนะครับ วิธีปรับสเต็ปมันก็ง่ายๆอ่ะทวนอีกนิดหนึ่งนะครับ 6 หลักปรับไว้ที่ 5K นะครับ 7 หลักหรือย่านแดงนะครับปรับไว้ที่ 12.5K นะครับ ส่วนถ้าเราจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะครับมันก็ได้นะครับ มันไม่มีผลกับเครื่องนะครับที่ผมแนะนำมาสองระดับนี้คือหมายความว่ากดความถี่แล้วมันลงตัวง่ายนะครับลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ